คือมีคนถามผมมาว่าผมจัดสรรงบประมาณการเงินยังไงในการซื้อนาฬิกาเพราะว่าหลายๆคนเห็นผมซื้อนาฬิกาเยอะมากใช่ไหมครับวันนี้จะมาตีแผ่เรื่องราวของผมให้ฟังกันนะครับ อันดับแรกอ่ะต้องบอกก่อนอย่างนี้นะเป็น disclaimer เลยคือวิธีการจัดสรรเงินของผมเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับชาวบ้านซึ่งผมคิดว่ามันไม่เหมือนแน่ๆเพราะว่าอย่างที่รู้ๆนะครับผมทำช่องรีวิวนาฬิกาไปด้วยดังนั้นการซื้อนาฬิกาของผมเนี่ยมันจะมีประโยชน์แฝงอยู่ด้วยนิดนึงก็คืออย่างน้อยๆถ้าผมซื้อนาฬิกามาแล้วแบบผมไม่ชอบอ่ะผมก็เอาไปขายได้นะครับหรือว่าซื้อมาอ่ะชอบนะแต่ว่าใช้ไปสักพักนึง ไม่ค่อยอยากจะเก็บละที่เก็บไม่พอหรือว่าเหตุผลบาๆที่แบบทำให้ไม่ได้ใส่บ่อยๆหรือว่าอยากได้ตัวอื่นมากกว่าผมก็จะขายออกอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นมันจะแบบค่อนข้าง turnover เร็วคือผมจะไม่ได้เก็บยาวๆนานๆดังนั้นเนี่ยรูปแบบการซื้อนาฬิกากับการเก็บสะสมการจัดสรรเงินผมอ่ะมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเท่าไหร่นะครับอันนี้ disclaimer ไว้ก่อนนะว่าประมาณนี้แต่ว่ามันอาจจะมีบางมุมที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้อะลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับเริ่มที่เปอร์เซ็นต์การเก็บเงินในการซื้อนาฬิกาของผมก่อนนะครับก็ต้องบอกงี้นะว่าจริงๆผมเป็นคนที่ซื้อนาฬิกาไม่ได้แพงมากมาแต่ไหนแต่ไรละไม่ได้ซื้อนาฬิกาแพงเยอะอะมันมีแพงบ้างเดี๋ยวจะหาว่าไม่แบบที่เห็นอยู่ 400,000 500,000 เรือนละล้านกว่ามันไม่แพงตรงไหนมันมีบ้างแต่ว่าไม่ได้บ้าพลังขนาดนั้นนะครับคือปีนึงอะทั้งปีเนี่ยมันจะต้องแล้วแต่รายได้ของเราด้วยเนาะนะครับว่าแต่ละคนรายได้เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดถามผมนะผมก็จะคิดว่าเงินที่เราจะใช้กับนาฬิกาเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะในแต่ละเดือนอ่ะมันต้องไม่เกินค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอ่ะอันนี้เบื้องต้นนะความหมายก็คือสมมติเฉยๆนะครับว่าถ้าบางคนมีรายรับเดือนละแสนแล้วผ่อนบ้านอยู่ 30,000 อะไรแบบนี้นะครับค่านาฬิกาก็ไม่ควรเกิน 30,000 แต่ไม่ใช่ 30,000 บวกไปอีกจาก 30,000 เดิมนะนึกออกไหมฮะมันต้องเป็นแบบแสนนึงไม่เกิน 30,000 อ่ะอะไรแบบนั้นน่ะที่ผมคิดนะก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่พอสมควรนะครับแต่มันต้องไม่มาเบียดเบียนอะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราจะเดือดร้อนหรือว่าเราจะมีปัญหาอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่านาฬิกามันอาจจะมีความแบบมีความผ่อนคลายกว่านิดนึงยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าบางคนรายรับแสนนึงใช่ไหมครับแต่ว่าอาจจะแบ่งเงินไปซื้อนาฬิกาเดือนละ 50,000 แต่ประเด็นคือนาฬิกาเนี่ยสาเหตุที่บอกว่ามันผ่อนคลายมากกว่าก็คือไอ้ 50,000 นั้นน่ะมันยังพอขายได้มันก็เลยทำให้เวลาเราซื้อนาฬิกามาปั๊บเนี่ยแล้วจังหวะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เดือนนี้ช็อตว่ะมองกลับไปปั๊บอ่ะ4เดือนที่ผ่านมาซื้อมา4เรือนแต่เดือนนี้แบบอยากจะต้องใช้เงินเราเอา4เรือนนั้นน่ะมาขายได้อะไรแบบนี้นะครับเหมือนกับซื้อของที่มันมีมูลค่าขายต่อประมาณนึงอ่ะแต่แน่นอนมันก็อาจจะหายไปครึ่งนึงนะแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะสบายใจได้นิดหน่อยนะครับคืออาจจะไม่หนักเท่ากับผ่อนบ้านสมมติว่าเราผ่อนบ้านแล้วแบบเดือนไหนตึงอ่ะผ่อนบ้านมันแบบมันขยับไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราขายสวน1ตารางเมตรของบ้านเอาเงินมาหมุนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่นาฬิกาโอเคมันอาจจะผ่อนได้หน่อยดังนั้นบางคนอาจจะแบบปล่อยมันเลยไปมากกว่า 30-50 ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยจริงๆดังนั้นผมจะไม่ลง detail เรื่องเปอร์เซ็นต์เยอะนะคือเรื่องเปอร์เซ็นต์อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานนะอย่าให้มันลำบากเราแล้วกันผมไม่ค่อยอยากให้เพื่อนๆต้องผ่อนนาฬิกาเท่าไหร่คือ ผ่อนได้ถ้าเกิดจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถจ่ายเต็มในเดือนนั้นได้อะไรแบบนี้นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆสามารถจ่ายเงินซื้อนาฬิกาเรือนเนี้ย 30,000 บาทได้ในเดือนนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่เดือดร้อนด้วยแต่ว่ามีโปรผ่อน 0% 10 เดือนอยากจะกระจายอ่ะ จัดไปนะครับแล้วเพื่อนๆจะคิดว่าเอ้ยดังนั้นเนี่ยใน10เดือนข้างหน้าเนี่ยเราก็ไปผ่อนนาฬิกาเรือนใหม่ๆมาทบอะไรกันอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะทำแบบนั้นไหมแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะคือถ้าจะผ่อนเนี่ยขอให้ผ่อนในเวอร์ชั่นที่สามารถซื้อสดเดือนนี้ได้นะแต่ว่า อยากจะกระจายแบบเอาไปซื้อใหม่เดือนหน้าหรือจะไปอะไรยังไง manage เงินก็อะไรก็ว่ากันไปแบบนั้นดีกว่านะครับไม่อยากให้ผ่อนนานมากเพราะว่านาฬิกาสุดท้ายก็คือของฟุ่มเฟือยเนาะก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยเงินไม่พออ่ะแต่อยากได้ผ่อนแล้วกันทยอยจ่ายเอาแบบเนี้ยไม่ค่อยแนะนำประมาณนั้นนะก็ไม่ใช่ money coach นะดังนั้นอาจจะไม่ได้แบบลง detail ตรงนี้ได้มากนะครับแค่คร่าวๆแล้วกันลองไปปรับกันดูนะครับแต่ถ้าเกิดในส่วนของไอเดียในเรื่องการซื้อแล้วกันนะคือสำหรับผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่นาฬิกาเยอะเพราะอย่างที่บอกไปผมต้องซื้อมารีวิวด้วยดังนั้นการซื้อนาฬิกาผมเนี่ยผมก็จะมีการแบ่งเงินไว้ส่วนหนึ่งซึ่งของผมจะประหลาดกว่าชาวบ้านนิดนึงนะคือผมจะมีกองทุนซื้อนาฬิกาเลย กองทุนซื้อนาฬิกาคืออะไรก็คือมันคือเงินที่มีไว้ก้อนหนึ่งอะแล้วไอ้ก้อนนี้เอาไว้หมุนเวียนซื้อนาฬิกาเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปเท่านั้นซึ่งหลายๆคนอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะไม่ต้องทำช่องรีวิวนาฬิกาก็ได้ก็มีกองทุนนี้ได้นะครับคอนเซ็ปต์คือแบบนี้กองทุนเนี้ยไม่ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์รายได้นะผมจะโยนเงินเข้าไปเลยก้อนหนึ่งยกตัวอย่างสมมตินะครับสมมติว่าทั้งปีเนี่ยผมมีกองทุนก้อนนี้1ล้านบาทเราโยนเงินเข้าไปเลยล้านหนึ่งในก้อนนี้มันก็อยู่ในธนาคารนั่นแหละนะครับหรือบางทีก็ไม่ต้องโยนอะไรหรอกบางทีก็คือทำ record ไว้แหละนะครับว่าเรามีงบประมาณนี้เราก็ใช้เงินก้อนนี้ในการซื้อนาฬิกาซึ่งนาฬิกาที่เพื่อนๆเห็นในรีวิวทั้งหลายอ่ะส่วนมากอ่ะก็มาจากกองทุนนี่แหละนะครับไม่ใช่ส่วนมากดิทั้งหมดเลยนะครับมาจากไอกองทุนนี่หมดเลยซึ่งพอซื้อนาฬิกาไปปั๊บผมก็จะมาหักแล้วว่าเฮ้ยเดือนนี้ซื้อไป 200,000 อ่ะหักไป 200,000 เดือนนี้ซื้อไป 150,000 อ่ะหักไป 150,000 เดือนนี้ซื้อไป 400,000 เหลือเท่าไหร่ให้ซื้อได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งสมมติว่าผ่านไป3เดือนซื้อไปแล้ว 700,000 เดือนที่4ผมก็จะเหลือ 300,000 ละผมไม่สามารถซื้อนาฬิกาที่ราคาเกิน 300,000 ได้แล้วอันนี้คือคร่าวๆนะบางปีมีแหกโค้งไปบ้างต้องยอมรับนะครับแต่ว่าโดยคอนเซปต์ผมจะเซตเป็นแบบนี้เพราะว่าผมต้องทำงานด้วยนะครับก็เลยแบบมันต้องแบบมีหลักเกณฑ์นิดนึงซึ่งถ้าเกิดผมอยากได้นาฬิกาที่มันเกินงบที่เหลืออยู่ในเดือนนั้นต้องทำยังไงแน่นอนหันย้อนกลับไปเลยครับว่าเดือนที่แล้วอ่ะเราซื้ออะไรมาแล้วเอาพวกนั้นไปขาย นี่คือเหตุผลที่เพื่อนๆเห็นผมขายนาฬิกาอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างที่ผมรีวิวไว้อ่ะผมรีวิวนาฬิกาวันละ1เรือนใช่ไหมครับดังนั้นเพื่อนๆลองนึกภาพนะแต่ละเดือนอ่ะผมจะมีนาฬิกาเข้ามาเนี่ยไม่ต่ำกว่า20เรือนบางเรือนก็เป็นแบรนด์ให้ยืมมาลองพรีวิวรีวิวดูก็คืนเข้าไปใช่ไหมครับแต่ว่าซื้อเองเข้ามาหรือว่าเป็นของผมเองเนี่ยเดือนเดือนนึงต้องมี20เรือนเป็นอย่างต่ำอ่ะผมไม่สามารถเก็บ20เรือนเนี่ยไปตลอดกาลได้เหตุผลแรกก็คือที่เก็บไม่พออันนี้เรื่องปกติเหตุผลที่2ก็คือมันจะกินงบประมาณที่ผมตั้งไว้เรื่อยๆซึ่งพอมันกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ย แล้วพองบประมาณที่เงินคงเหลือเรามันเหลือน้อยอ่ะแล้วแบบมันน้อยเกินกว่าที่ผมอยากได้อะไรที่แบบมันมีราคาสูงๆอ่ะเอาอย่างนี้ง่ายๆเลย Credor Locomotive ตัวล่าสุดคือปีนี้เป็นปีที่ผมตั้งงบการซื้อนาฬิกาไว้ค่อนข้างต่ำนะครับไม่ได้เยอะมากคือก็หลักหลายๆแสนอะอะไรแบบนี้มีประมาณนึงที่แบบสามารถทำงานได้ทั้งปีอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นงบประมาณที่เอามาหมุนเวียนได้แล้วตอนที่ Credor Locomotive มันออกมาเนี่ยค่าตัวมัน 400,000 นะแต่งบผมใช้อย่างอื่นไปเยอะมากแล้วอะไม่พออะผมก็จะแบบหรือว่าเราจะสักหน่อยดีนะเรามันขาดไปประมาณสัก 200,000 200,000 แบบแสนปลายๆอะไรเงี้ยเราจะอัดฉีดเงินเข้าไปเพิ่มงบสักหน่อยดีไหมเพื่อให้แบบมันซื้อได้เลยเพราะแบบกลัวมันขายไปก่อนอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายคืออ่ะหักห้ามใจนะครับก็ไม่ได้ถ้าเราอยากได้ Credor ตัวนี้เราต้องเอาตัวเก่าอะที่เราเคยซื้อมาในงบไอ้งบประมาณเราเนี่ยเอามาขายเพื่อไปซื้อมันเพื่อแบบ allocate ตัวโควต้าที่เราจะได้ใช้เงินอะกลับคืนมาเป็นเหตุผลที่ว่าหลายๆคนจะได้เห็นถ้าเกิดใครทันนะช่วงประมาณสักเดือนก่อนอะไรเงี้ยช่วงที่ก่อนที่ผมจะซื้อ Credor อะผมจะเอาตัวที่แบบ ปกติไม่อยากขายอันนี้เลยแต่ว่าซื้อมาด้วยงบประมาณอันเนี้ยแต่มันเป็น limited อะไรเงี้ยแต่ถึงแม้ว่าเป็น limited แต่มันซื้อมาด้วยงบอันเนี้ยถ้าเกิดขายไปปั๊บเนี่ยมันเคลียร์เงินส่วนนี้ได้ก็ขายไปแล้วพอขายไปเสร็จปั๊บก็เอาเงินอะมาซื้อตัว Credor Locomotive ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือความหมายคือแบบมีงบประมาณก้อนนึงอะวางไว้อะแล้วก็ขายของถ้าเกิดซื้อมาก็งบตรงนี้ก็ลดลงไปเรื่อยแล้วพอเราขายของออกไปปั๊บมันก็กลับมาเติมซึ่งแน่นอนในแต่ละปีงบตรงนี้มันจะไม่เท่าเดิมนึกภาพออกใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราขายนาฬิกามือสองราคาเราหายไปครึ่งนึงหมายความว่าไอ้งบประมาณตรงนี้มันจะลดลงด้วยมันไม่ใช่งบที่แบบมันอยู่ตลอดสมมุติว่าปีนี้ผมมีงบล้านหนึ่งผมซื้อเต็มโควต้าล้านหนึ่งเลยทั้งปีพอปีหน้าผมมีงบใหม่ใช่ไหมครับผมมีงบใหม่เพิ่มขึ้นมาแต่ไอ้งบเดิมที่ใช้ไปแล้วล้านหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าผมขายหมดอ่ะผมก็จะได้กลับมาแค่ 500,000 400,000 หรือว่า 600,000 แล้วก็ถ้าเกิดในปีต่อไปผมอยากได้อะไรที่มันแพงๆอ่ะผมก็ต้องขายของไอ้ปีก่อนหน้านี้แบบขาดทุนเยอะๆอ่ะเอามาโปะเพื่อซื้อของใหม่ต่อไปงงไหมไม่น่างงเนาะแต่นี่แหละคือเป็นการเล่าว่าผมจัดสรรเงินยังไงในการซื้อนาฬิกาแบบเยอะๆแบบที่ผมทำอยู่นะครับก็คือผมไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์อะไรแบบที่เมื่อก่อนทำคือเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะก็ใช้มีเงินเดือนแบบจำกัดใช่ไหมครับเราก็จะใช้ไม่เกินนี้เพราะมันเกินไม่ได้อยู่แล้วเราก็แบ่งง่ายเลยซื้อนาฬิกาก็อย่าแพงมากก็แล้วก็ไม่ผ่อนอะไรที่มันเกินตัวสมมติเงินเดือนเรา 50,000 เราก็ไม่ควรซื้อนาฬิกาเรือนละ 600,000 แล้วไปผ่อนแบบ10 เดือนอะไรแบบนี้มันก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเก็บเงินซื้อทีเดียวดีกว่าแต่ว่าอย่างที่บอกพอแบบหลังๆมาปั๊บเริ่มทำธุรกิจของตัวเองแล้วก็เริ่มเปลี่ยนรูปแบบในการเก็บเงินก็ใช้วิธีการโยนเงินไปก้อนหนึ่งอะแล้วตั้ง limit มันไว้ซึ่งมันจะเป็นการ limit ให้เราไม่ซื้อของแพงเกินไปด้วยนะคือสมมุติว่าถ้าปีไหนผมตั้งไว้100,000ไอ้ตั้งไว้ล้านหนึ่งอะไรที่มันเกินล้านอ่ะผมก็จะอดซื้อหรือถ้าเกิดผมอยากซื้อไอ้ล้านหนึ่งจริงๆอ่ะผมก็ต้องเอาของเก่าๆที่เคยซื้อมาเอามาโยนเข้าไปในนี้นะครับเอาไปขายอ่ะแล้วก็โยนเงินเข้าไปเพื่อเพิ่มวงเงินเครดิตในการซื้ออะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนกับว่าเรามีบัตรเครดิตใบหนึ่งอ่ะที่เราควบคุมวงเงินของมันเองอะไรแบบนั้นอ่ะ feel นั้นเลยซึ่งถ้าถามว่าในแต่ละปีตั้งยังไงไอ้เงินก้อนนี้ถ้าเกิดแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากตามใจตัวเองหน่อยตั้งแพงๆก็ได้ใช่ไหมอ่ะมันก็ใช่นะครับแต่ว่าวิธีการตั้งของผมเนี่ยผมก็จะดูประเมินรายได้ในปีนั้นแหละว่าอ่ะปีนี้เศรษฐกิจอ่ะอย่างปีเนี้ยผม ดูทรงละเศรษฐกิจอย่างที่บอกหลายๆคนก็คุยกันว่าก็หนักอยู่เอาเรื่องใช่ไหมครับผมก็อ่ะปีนี้งั้นเบาๆแล้วกันล้านนึงปีก่อนอาจจะตั้งไว้เยอะอาจจะตั้งไว้2ล้านอาจจะตั้งไว้เยอะหน่อยปีนี้อ่ะงบประมาณล้านหนึ่งถ้าจะเกินล้านหนึ่งต้องไปขายอันก่อนๆที่เคยมีเอามาเติมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งนี่แหละก็คือเทคนิคหลักๆเลยที่ผมใช้ในการจัดสรรการเงินในการซื้อนาฬิกานะครับก็ไม่มีการแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ตายตัวนะว่าต้องใช้กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าใช้วิธีการประเมินดูว่าปีนี้คิดว่าไหวที่เท่าไหร่คิดว่าโอเคเท่าไหร่ตั้งงบไว้ทยอยใช้ไม่พอขายเรือนเก่าทิ้งเอามาโปะแล้วก็ซื้อซื้อซื้อวนไปเรื่อยจบปีก็ค่อยว่ากันแล้วปีหน้าว่ากันใหม่อะไรประมาณนี้นะครับก็น่าจะพอเป็นไอเดียได้นะสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าผมจัดการกันยังไงผมก็ไม่รู้นะว่าวิธีนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครบางคนหรือเปล่านะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวการจัดสรรเงินในการซื้อนาฬิกานะครับ